ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว มนุษยชาติได้สร้างกำแพงเพื่อป้องกันอันตราย และพวกเขาก็อยู่อย่างยากลำบากยากจนมา8 ปี พวกเราก็หวังว่าเขาจะออกเร็วๆนี้นะ เปิดหนังโป๊พิชิตโลก
ที่พวกนายลองถามคนข้างล่างดูสิว่าเมื่อไหร่ลุงเขาจะออกอะ
กูไม่รู้
ก็หวังว่าเขาจะออกนะ
อย่าพูดเลยเพื่อนเดี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวที่ฮ่องกงหรอกเรามาหาหนังโป๊ดูกันดีกว่า
ฉันขอดูด้วยสิ ได้ทางนายมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเดี๋ยวแชร์ไปให้ ไม่มี ขอบคุณที่ตอบ พวกนั้นอยากดูด้วยแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะฉันอยากช่วยพวกนั้นแต่ไม่รู้จะทำยังไง ฮะ โอ้โหเป็นเต้าเลย ของโคตรดีเลย
ใช่เลย ดีจริง
เตรียมถุงยางไว้ด้วยพวกนาย อย่าแข็งไม่รู้ตัวล่ะเฮ้ยจังเลยนะ
ของเขาดี ดี
เอาไปเลยเอาผมไปเลย นั่นแหละ ดีมาแล้วไม่มาหาพวกเราบ้างเหรอนี่ ไม่เอาอ่ะ ปิดไอ้พวกนั้นไว้ดราก้อนบอลมันใหญ่มากเลยนะพวกนายอย่าไปมองเชียวล่ะ
มาให้เราจับซะดีๆ
โอ้โห ว่าไงจ๊ะโจทาโร่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ขอดูหน่อยเอาหนังโป๊มาให้ด้วยหน่อย
ขอ ดูหนังโป๊หน่อย ขอดูหนังโป๊หน่อยฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว พวกนี้มันก็ อยากดูหนังโป๊อย่างเดียวเลยอะ ฉันต้องเสียสละแล้วสินะ ด้วยหามันบักใจของฉันเราจะต้องปกป้องประเทศนี้ ฉันจะเป็นฮีโร่ให้ได้ และไปเชื่อมอินเทอร์เน็ตเปิดหนังโป๊ให้พวกนี้ดู เพื่อประเทศนี้ แล้วเราต้องรู้ให้ได้ว่าเมื่อไหร่ลุงจะออกอย่าเข้าการเมืองสิ เราจะต้องไปเชื่อมอินเทอร์เน็ต เพื่อมาเปิดหนังโป๊ให้พวกนี้ดู ไม่งั้นโลกต้องล่มสลายแน่เลย เราต้องทำ เราต้องยอมทำ เราจะตายแน่ ถ้าเราเชื่อมอินเทอร์เน็ตมาเปิดหนังโป๊ให้พวกนี้ดูไม่ได้ เราต้องยอม เพื่อช่วย ทุกคนให้ได้ เพราะงั้น อย่าตายเด็ดขาดนะ ตัวเรา อย่าตายนะ เราต้อง มาอยู่ดูหนังโป๊พร้อมพวกนี้ ให้ได้เลย
โอเค ตอนนี้คุณอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว คุณต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ คุณต้องการที่จะค้นหาอะไรหรือเปล่า